สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของการเติม s es ใน Present simple tense กันก่อนค่ะ ซึ่งหลักการเติม s es ของ Present simple tense เขาก็บอกว่า ข้อ หนึ่ง คำกริยาที่ลงท้ายด้วย s ss ch sh x z ให้เติม es ลงไป เช่น kiss ก็จะเป็น kisses watch เป็น watches watch เป็น watches กฎข้อที่ สอง ก็คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วย o ไม่ต้องออกเสียงเพิ่ม เช่น go ก็จะเป็น goes do ก็จะเป็น does กฎข้อที่ สาม คือคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y เมื่อหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เช่น cry ก็จะกลายเป็น cries fry กลายเป็น fries fly เป็น flies carry เป็น carries study เป็น studies แต่ก็จะมีข้อยกเว้นนะคะคือ ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลย เช่น play เป็น plays enjoy เป็น enjoys buy เป็น buys say เป็น says pay เป็น pays นั่นเองนะคะ และต่อไปกฎข้อที่ สี่ ก็คือคำกริยาทั่วไปสามารถเติม s ได้เลย อย่างเช่นคำว่า walk เป็น walks work เป็น works นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาลองตอบคำถามทั้ง ยี่สิบ คำถามกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละข้อนั้นตอบกันยังไงค่ะ กับข้อที่ หนึ่ง เลยคือคำว่า dance คำว่า dance ลงท้ายด้วย e เราจะทำยังไงกับมันคะ เมื่อลงท้ายด้วย e ให้เราเติม s ลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ สอง คือคำว่า buy ลงท้ายด้วย y แบบนี้หน้า y เป็นสระทำยังไงคะ เราสามารถเติม s ลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่ สามคำว่า go เมื่อ go ลงท้ายด้วย o แบบนี้ทำยังไงคะ ลงท้ายด้วย o ก็เติม es ลงไป ต่อไปคำที่ สี่คำว่า finish ลงท้ายด้วย sh แบบนี้ เวลาเติมก็เติม es ลงไปเป็น finishes ข้อที่ ห้า tidy tidy ลงท้ายด้วย y เมื่อหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เราเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก็จะเป็น tidies ข้อที่ หก run ข้อนี้นะคะเป็น run ปกติเป็นคำศัพท์ปกติดังนั้นสามารถเติม s ลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่ เจ็ด brush คำว่า brush ลงท้ายด้วย sh ดังนั้นข้อนี้เติมอะไรคะ เราเติม es ค่ะ เป็น brushes ต่อไปข้อที่ แปด นะคะ type เมื่อ type ลงท้ายด้วย e แบบนี้ทำยังไงคะ เติม s ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ เก้า spell ข้อนี้ลงท้ายด้วย l สองตัวสามารถเติม s ได้เลย ต่อไปข้อที่ สิบ drive drive ลงท้ายด้วย e ค่ะ ทำยังไงคะ ข้อนี้สามารถเติม s ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ touch เมื่อ touch ลงท้ายด้วย ch ข้อนี้เติมอะไรคะ ข้อนี้เติม es ค่ะ ต่อไป สิบสอง ข้อที่ สิบสอง นะคะ ของเราคือคำว่า give give ลงท้ายด้วย e ข้อนี้สามารถเติม เติม s ค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม ค่ะ pay คำว่า pay ลงท้ายด้วย y เมื่อหน้า y เป็นสระเราสามารถเติม s ได้ทันทีค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบสี่ do ข้อนี้เคยสอนและมีในตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อลงท้ายด้วย o เราสามารถเติม es ได้ทันทีค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า say เมื่อ say ลงท้ายด้วย y แต่บังเอิญหน้า y เป็นสระใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้เราสามารถเติม s ได้ลงไปในทันที ข้อที่ สิบหก promise ข้อนี้ promise ลงท้ายด้วย e ดังนั้นข้อนี้สามารถเติม s ลงไปได้ทันทีค่ะ ส่วนคำว่า drink ในข้อที่ สิบเจ็ด ลงท้ายด้วย nk ข้อนี้สามารถเติม เติมเลยคะ ข้อนี้เติม s ได้เลยค่ะ ข้อที่ สิบแปด cry แปลว่าร้องไห้ C R Y cry ร้องไห้ ลงท้ายด้วย y บังเอิญหน้า y เป็นพยัญชนะ ข้อนี้เป็นหนึ่งในกฎที่เราจะต้องเปลี่ยน ทำยังไงคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ ข้อที่ สิบเก้า feel ข้อนี้ลงท้ายด้วย l สามารถเติม เติม s ได้เลยค่ะ และสุดท้ายข้อที่ ยี่สิบ win ข้อนี้แปลว่าชนะสามารถเติม s ลงไปได้ทันที ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ ข้อนะคะ ในการเติม s และ es ค่ะ หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจแล้วก็ตอบคำถามได้นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้ากับ Present simple tense และ tense อื่นๆ รอบนี้เจอกันแค่นี้ สวัสดีค่ะ